แดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง นั่นคือถิ่นกำเนิดของผมครับ ผมเกิดณบ้านเลขที่ 84 ถนนพหลโยธิน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เป็นลูกของคุณพ่อจ่ายสามคำ คุณแม่ผันสามคำ ผมมีพี่น้องร่วมสารหิตจากสามแยก ท่าพระมาถึงสามแยกไฟฉายเรียนกลับก็ประมาณสัก10 กิโล หลังจากนั้นก็ทำงานที่กรุงเทพครับทำงานอยู่ที่บริษัทหินอ่อนเป็นหัวหน้าฝ่ายช่าง ก็มีความสุขดีสบายกายสบายใจ เวลาเข้ามาเบิกเงินมาสัก เข้ามาเบิกเงินสัก10 โมงเราก็จ่ายสักเที่ยงก็ไปนั่งอยู่ร้านรอ ถ้ามาช่วงบ่ายเราก็จ่ายมาสัก3 โมงเราก็ไปอยู่สี่แยกอโศกรอ คุณยีตรงเคยไปนะสี่แยกอโศกมันจะมีอาบอบนวดบีคอสแซนด์วิช สมัยนั้นอยู่กรุงเทพก็มีความสุขดีแต่สุดท้าย เข้าให้ผมไปเป็นหัวหน้าฝ่ายขาย ด้วยที่เราเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะง้อใครก็เลยลาออกกลับมาอยู่เชียงรายมีอยู่วันหนึ่งไปกับเพื่อนไปเที่ยว ที่เชียงของกลับมาเทินเขาบอกว่า นี่ สิทธิพร มันมีงานรับเหมานะคุณจะทำไหม เขาคิดว่าเราจบวิศวะออกทำ ปรากฏพอวิ่งแล้วมันเป็นงบของไทยญี่ปุ่น เงินญี่ปุ่นมีเงินไทยไม่มี กลับไปเชียงใหม่เพื่อนบอกว่าเฮ้ย ผมรับเหมามีอยู่บ้าน3 หลังนะคุณจะทำไหมบอกเอ้ย ทำยังไงผมไม่เคยทำเลยเพื่อนบอกว่าผมเชื่อในความสามารถ ของคุณเอ้าทำก็ทำผมก็กลับมาเชียงรายมาเอาช่างเอามา เอาพี่ชายไอ้น้อง2 คนเอาเพื่อนห้องกอห้วยบงไป จ่ายค่าแรงวันละ200 300 500วิธีเราก็คือ ช่างเหล็กแล้วก็โน้ตไว้ว่าวันนี้ช่างเหล็กเหยียดเหล็กได้กี่เส้นมัดเหล็กได้กี่เมตร ช่างไม้วันนี้ประกอบไม้ก็ประกอบแบบเสาได้กี่เมตร ประกอบแบบคานได้กี่เมตรผูกเหล็กเสาได้กี่เมตรแล้วก็จดข้อมูลไว้ เวลาเพื่อนไม่อยู่เราก็แอบเอาเอกสารที่มันประมาณราคาแอบไว้แล้วก็มานั่งคำนวณดู มา4 ปี ผมเป็นอาจารย์สอนราชภัฏเพื่อนผมตอนนี้ผมขาวยังเป็นผู้รับเหมาอยู่พอขาวแล้วก็ผอม อันนี้คือความมุ่งมั่นตั้งใจนะคนเราถามว่าจะทำอะไรแล้วมันก็สามารถที่จะทำได้ หลังจากนั้นครับเขามีโอกาสสอนอยู่ราชภัฏ สอนได้อยู่6 ปีก็ตั้งกลุ่มการเมืองชื่อว่ากลุ่มนครพิงค์ มี อุดมเจ้าของ นิ่มสีเสง มีเจ้าของลงสี มีหลายๆคนตั้งกลุ่มการเมืองด้วยกลุ่มนครพิงค์สุดท้ายพระราชบัญญัติเลือกตั้งการเมืองเลือกตั้งโดยตรงไม่ผ่านเป็นเลือกตั้งธรรมดาเขาบอกเฮ้ยต้องมีคนเสียสละนะผมลาออกจากการเป็นอาจารย์ราชภัฏแล้วลาก็ลาออกก็เลยมาอยู่กับกลุ่ม เชียงใหม่ของกลุ่มนิมานเหมินลงเลือกตั้งก็แพ้ แต่ด้วยที่ความมุ่งมั่นตั้งใจประสบการณ์พรรคไทยรักไทยก็มาเชิญไปเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งที่จังหวัดลำพูน ช่วงเช้าผมมีสอน8 โมง เช้ามีเรียนปริญญาโท บ่ายเป็นวิทยากรให้พรรคไทยรักไทย ด้วยประสบการณ์ด้วยความสามารถก็สามารถผ่านมาได้ ด้วยมนุษยสัมพันธ์ที่ดีก็คุยกับนักศึกษาเขายังต้อง น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะให้มันมาช้าหน่อย10 โมงผมก็ปล่อย พอปล่อยปั๊บไปถึงที่นิด้า ไปถึง 10:30 นตอนเข้าเบรก เราไปกินนั่งกาแฟรอเขาแล้วก็ขึ้นไปเรียน พอบ่ายโมงเราก็ไปวิทยากรให้พรรคไทยรักไทยบ่ายสองก็มาเรียนเพื่อนบอกเฮ้ยอาจารย์คุณไม่จบแน่นอนเลยเขาติวกันเพื่อนผมเป็น รองผู้การเรือนจำเชียงใหม่อาจารย์คุณไม่จบแน่นอนปรากฏว่าผลสอบ คอมพิวสิต170 คนสอบผ่าน70 คน70 คนนี่มี1 คนนี่มีคือผม เพื่อนมันติวทุกวันมันสอบไม่ผ่าน อันนี้คือประสบการณ์จากการเรียนหลังจากอยู่พรรคไทยรักไทยอยู่ประมาณปีหนึ่ง ปรากฏว่าด้วยเราเป็นคนที่มีความรักความเป็นธรรม มีคนปักใต้หลายๆคนเวลาทำงานพวกนี้จะเล่นพวกมาก ผมมากเลย สมัยเมื่อปี4 กว่า สมัยพรรคไทยรักไทยสมัยแรกนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นอาจารย์พิเศษสอนวิชาการเมืองมั่งสอนวิชาวิเคราะห์ระบบการเมืองสอนวิชารัฐศาสตร์ในพระไตรปิฎกสอนวิชารัฐศาสตร์ตามแนวพุทธศาสนาปี 47-48 ผมเป็นนายกฝึกพูดเชียงใหม่จากรายการชื่อว่ารายการวิทยุรายการชื่อว่าที่พึ่งทางใจ สมัยนั้น ผมกับพระเทพเป็น อายุเท่ากัน เขาบวชเขาบอกเขาให้มีการบวช20 วันถวายพระเทพผมก็บวชได้3 วันเพื่อนผมไอ้ที่อยู่เรือนจำที่บอกมันสอบไม่ผ่านนะ เข้ามาหาผมบอกท่านบวชแล้วท่านต้องได้นะมันได้อะไรวะบอกทำไมอ่ะบอกสมัยผมเป็นผู้คุมเรือนจำนะ เขาเห็นผมมีผู้คุมสมัยนั้นธรรมกาย วัดธรรมกายเขาซื้อที่มีปัญหากับชาวบ้านไอ้นี่ก็ปั่นจักรยานเอาผ้าเหลืองพันหัวถือไฟฉายไปนั่งไล่ขับรถจักรยานไล่ส่อง ปรากฏว่าบวช1 พรรษา3 เดือนมันไม่ได้อะไรเลยจนถึงขณะนี้ ผมก็มาฉุกคิดมาได้อะไรวะผมก็หาหนังสือมาอ่านจนเข้าใจว่าการจะเข้าใจถึงธรรมะนอกจากการอ่านแล้วมันต้องฟัง ฟังแล้วก็ต้องปฏิบัติ3 วันมีเพื่อนกลุ่ม14 ตุลาเข้ามาจัดงานที่วัดฝายหิน เพื่อนผมเขาเข้าป่า บวช25 พรรษา แล้วเขาไปได้โอกาสไปศึกษา เข้าถึงพระธรรมในสายหลวงพ่อเทียนเขาเรียกว่าเจริญ เขาใช้ร่างกายเป็นส่วนหนึ่งของการเจริญสติ การเจริญสติของหลวงพ่อเทียนมันมีหลายอย่างเขาเรียกว่า อย่างนี้ก็มีนะครับอย่างนี้ก็มีลักษณะอย่างนี้ก็มี เดิน7 ก้าวเขาให้ผมลองเดินผมเอ๊ะมันเดินทำไมวะ บวชได้7 วัน เจ้าคณะอำเภอเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่ก็เรียกมาจากรายการวิทยุผมก็มาอยู่กุฏิขนาดกว้าง2 เมตรคูณ 3 เมตร ตื่นตี 4มีหน้าที่เคาะระฆังเคาะระฆังเสร็จปั๊บไปจัดรายการวิทยุจัดรายการวิทยุเสร็จปั๊บเดินบิณฑบาตทำอย่างนี้ตลอดเกือบปีสุขภาพร่างกายก็ดีที่ไอเหมือนท่านสินวลก็หายนั่นเกิดจากการผมปฏิบัติธรรมผมบวชได้3 เดือนผมก็เข้าใจเข้าถึงคำว่าศาสนาเขาสอนในเรื่องอะไร ศาสนาพุทธสอนให้คนเข้าใจคุณหมอนะสอนให้เราเข้าใจในธรรมชาติ ธรรมชาติมันย่อมบริสุทธิ์มันคนทุกคนเกิดมาครั้งแรกจะบริสุทธิ์ หลังจากนั้นก็จะมีความโลภความโกรธความหลงอันเกิดจากการหล่อหลอมกล่อมเกลาของคนเป็นพ่อคนเป็นแม่ ที่เด็กก็เปียกหนึ่ง